แม่ชื่อแม่จ๋านะคะ เป็นแม่ของน้องพึก ปัจจุบันน้องเรียนอยู่ที่นี่ประมาณ สอง ปีกว่าแล้วค่ะ แม่มองว่าภาษาอังกฤษอะค่ะ เป็นพื้นฐานสำคัญของน้อง ซึ่งมันจะเหมือนเปิดโลกให้กับน้องอะค่ะ เรื่องของการสื่อสาร การเสริมความมั่นใจ เสริมความคิดให้กับน้อง คือมันเหมือนเป็นการเปิดโอกาสทางด้านการศึกษา การทำงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้กับน้องอะค่ะ คือของน้องเนี่ยต้องบอกก่อนว่าแม่อะปูพื้นฐานภาษาอังกฤษให้กับน้องตลอดอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เขากำลังจะจบอนุบาลสามอะค่ะ อ่า แล้วจะเข้าศึกษาต่อปหนึ่งที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียล ทีนี้คือแม่ก็มองหาสถาบันเสริมภาษาอังกฤษให้กับน้อง เพราะว่าแม่รู้มาว่าทางเซนต์คาเบรียลเนี่ยเขามีรายวิชาเกี่ยวกับภาษาอังกฤษอะหลายวิชา ก็เลยเหมือนอยากจะช่วยน้องในเรื่องของการปรับตัวเรื่องของการเรียนเนี่ยค่ะ เพราะว่าตอนที่เขาจะเข้าปหนึ่งเหมือนเขาต้องปรับตัวกับเพื่อนใหม่ โรงเรียนใหม่ สถานที่ใหม่แบบนี้ค่ะ ก็เลยอยากปูพื้นฐานให้เขารู้สึกว่าเขาชอบ เขาสบายในการเรียนมากขึ้นนะคะ ทีนี้วันที่น้องเขามาทดสอบเนี่ยแม่ก็ถามเขาว่าเขาชอบไหม เขาอยากเรียนที่นี่ไหม เขาบอกว่าเขาอยากเรียนนะคะ แม่ก็เลยสมัครที่นี่ให้ I Can Read เนี่ยเป็นเหมือนการปูพื้นฐานทางด้านภาษาเกี่ยวกับ phonics เนาะ พอน้องได้พื้นฐาน phonics แล้วก็คือจะเป็นการต่อยอดทางด้านการอ่าน พอเรื่องของการอ่านเนี่ยคือเขาเหมือนมีคลังคำศัพท์ที่มากขึ้น ซึ่งมันตอบโจทย์กับความต้องการของแม่ที่อยากวางรากฐานให้กับน้องแบบนี้ค่ะพัฒนาการของน้องเนี่ยคือเป็นไปในทางที่ดีนะคะ คือหมายถึงว่าเขามีความมั่นใจในการสื่อสาร เปิดใจรับในเรื่องของภาษาอังกฤษที่มากขึ้น เหมือนบางอย่างที่เขาไม่ทราบเนี่ยเขาก็จะมาถามไม่ได้แบบปล่อยผ่าน หรือว่าเขาสามารถนำไปใช้ในโรงเรียนของเขาได้ เช่นเหมือนของเซนต์คาเบรียลเนี้ยค่ะ เขาจะมีการท่องคำศัพท์ทุกเทอมเลย เทอมละห้าสิบคำ ทีนี้แม่จะไม่ได้ช่วยเขาเลยเรื่องของการสะกดคำภาษาอังกฤษอะค่ะ คือเขาจะทำของเขาเองได้เลย แต่ว่าก็คือจะกลายเป็นว่าเรามาช่วยเสริมเขาเรื่องของภาษาไทย พวกคำแปลมากกว่าอะไรแบบนี้ค่ะความประทับใจก็คือของน้องเนี่ยจะเรียนเป็นวันอาทิตย์ เก้าโมง ซึ่งแม่มองว่ามันเป็นวันหยุดเนาะ แล้วก็เช้าคือน้องไม่เคยอิดออดหรือว่ารู้สึกว่าไม่อยากมาเรียนนะคะ แม่ก็ประทับใจตรงนี้ค่ะ คือเขาเขาน่าจะสนุกเขาชอบของเขาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เรื่องของ teacher ก็คือในแต่ละครั้งเนี่ย teacher จะมีการรีวิวถึงพัฒนาการวันนี้เรียนอะไรบ้าง แล้วคือน้องไม่ได้ตรงไหน ต้องเสริมตรงไหน หรือว่าน้องทำได้ดีตรงไหนแล้วเงี้ย แม่ก็จะได้ติดตามพัฒนาการของน้องตลอดเวลาเลยค่ะฝากถึงผู้ปกครองที่ต้องการส่งเสริมภาษาอังกฤษให้กับน้องนะคะ พื้นฐานทางภาษาอังกฤษเกี่ยวกับ phonics เนี่ยค่ะ มันเป็นพื้นฐานที่ต่อยอดไปถึงเรื่องของการอ่าน การสื่อสารอย่างเป็นธรรมชาติ แม่มองว่าหลักสูตรของ I Can Read เนี่ยค่ะ ตอบโจทย์ค่ะ